ครับ สวัสดีครับสแตมวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสีกันนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาร้องเพลงกันก่อน
ครับ
โอเคไหม
ครับ ครับ
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลาสแตมพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
สแตมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องสีกันนะครับ คุณครูจะเอาสีให้สแตมดู แล้วทีนี้ให้สแตมพูดตามครูนะครับ
ครับ
โอเคนะ สีแดงเก่งมากเลย
สีแดง
สีน้ำตาล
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 ตาล
ต่อไป สีม่วง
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 ม่วง
ต่อไป สีฟ้า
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 ฟ้า
สแตมพูดช้าๆสี
ฟ้า
สี สี
ฟ้า
สีฟ้า สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง ต่อไป สีเขีย
สีเขียว
ว สีเข
เขียว
ี ยว ต่อไป สีชมพ
ชมพู
ู สีชมพ
พู
ู ต่อไป
สี
สีส้ม
ส้ม
สีส้ม
สีส้ม
เดี๋ยวคุณครูจะให้สแตม คุณครูจะเอารูปให้สแตมดูแล้วสแตมบอกสีเองนะครับ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
ดูนะ ต่อไปสี สีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ติดต่อ
สีอะไรครับ สี
สี
สีส้ม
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 ส้ม
เก่งมากเลย สีอะไรนะครับ
สีส้ม
สีส้ม ต่อไป
สีชมพู
สีชมพู เก่งมากเลย สีชมพู ต่อไป สีอะไรครับ
สีเขียว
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 ต่อไป
สีเหลือง
สีเหลือง ต่อไป
สีฟ้า
สีฟ้า ต่อไป
สีเหลือง
สีอะไรเอ่ย
สีม่วง
สีม่วงเก่งมากครับ ต่อไป
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีแดง
สีแดงเอ้าทำไมรู้ล่ะโอ้ ต่อไปสีอะไรนะ
สีแดง
สีแดงเก่งมากเล
ฟ้าสีชมพู
ย เดี๋ยว คุณครูจะให้สแตมเลือกสีให้คุณครูนะครับ สแตมดูมีกี่สีนับสิ
1 2 3 4
นี่คุณครูมีสีอยู่4สี เดี๋ยวคุณครูจะให้สแตมเลือกมาให้คุณครูทีละ1สี
สี่
โอเคไหมครับ
ครับ ต่อไป
ต่อไปสแตมรอนะสแตมครับ
ครับ
สแตมเลือกสีฟ้าให้คุณครูหน่อยครับหยิบสีฟ้าให้คุณครูหน่อย โอเค ต่อไปสี เขียว หยิบสีเขียวให้คุณครูหน่อยเก่งมากครับ ต่อไป สี เหลือง
สีนี้
สีเหลือง
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่
อันนี้สีอะไร สีอะไร
สีแดง
หยิบสีแดงให้คุณครู เก่งมากเลยครับตบมือตัวเองหน่อย
ต่อไป นี่ดูต่อไป
ต่อไป
นี่ดูต่อไป
ต่อไปต่อไป ต่อไปคุณครูจะให้สแตมเลือกสีมาให้คุณครูทีละสีเหมือนเดิมนะครับดูซิรอบนี้มีกี่สีสแตมนับหน่อยสิ
1 2 3 4 5 6 7 8
8รอบนี้มี8สีคุณครูจะให้สแตม
8 8 8คน
เลือกมาให้คุณครูทีละ1สีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
สแตมรอก่อนนะ สแตมให้คุณครูบอกก่อนสแตมค่อยหยิบนะครับ
ครับ
สแตมครับ
ครับ
สแตมหยิบสีส้มให้คุณครูหน่อยครับ สีส้ม เก่งมากเลยครับ อันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม ต่อไปสแตมหยิบสีเขียวให้คุณครูหน่อยครับ
เขียว
สีเขียวครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ย สีเขียว อันไหนสีเขียว
ซาเล
นี่ อันนี้สี
สีเขียว
สีเขียว ต่อไปสีเหลือง นี่ อันนี้สี
สีแดง
สีเหลือง ต่อไปสีแดง นี่ อันนี้สี
สีดำ
สีแดง ต่อไป สีฟ้า อุ้ย อันนี้สี
สีฟ้า
สีฟ้า ต่อไปสีน้ำตาล สี
สีตะตัง
น้ำตาล ต่อไปสีม่วง อันนี้สี
สีเน
สีอะไรครับ
สีเน
สี
สีเน
สแตมดูสีม่วง
สีเน สีบัว
สีม่วง ต่อไปสีชมพ
พู
ู
ทุพู
อันนี้สี
ทุพู
ชมพู เก่งมากเลยครับตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้วันนี้สแตมเก่งมากเลย สแตมนั่งก่อนครับ สแตมนั่งก่อน
นั่งนอนกันนอนนั่งก่อนสตามจะมาทำไม
เดี๋ยวคุณครูจะให้สแตม เลือกสีมาให้คุณครูทีละหนึ่งสีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
รอบนี้เรามาดูว่ามีทั้งหมดกี่สีเอ่ยนับ
1 3 4
เอาใหม่ครับนับใหม่
1 2 3
ช้าๆครับช้าๆ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
กี่สี
3
13สี เดี๋ยวคุณครูจะให้สแตมหยิบให้ครูทีละหนึ่งสีเหมือนเดิมนะครับ รอให้คุณครูบอกก่อนนะครับค่อยหยิบนะครับโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอก่อนนะสแตมครับ
ครับ
หยิบสี เหลืองให้คุณครูหน่อยครับ
สี
สีเหลือง หยิบมาหนึ่งสีสีเหลืองเก่งมากเลยสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองต่อไป สี น้ำตาล สีน้ำตาลอันไหนเอ่ยสีน้ำตาลอันไหนเอ่ย นี
สีน้ำต่าล
อันนี้สีอะไรนะครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลต่อไป สี ฟ้า สีฟ้าอันไหนเอ่ยสีฟ้าอันไหนเอ่ย สีฟ้าอันไหนเอ่ยดูดีๆสิ นี่เก่งมากเลยอันนี้
สีดิน
สีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า ต่อไปสี ส้ม สีส้ม นี
สีส้ม
่ สีส้ม
สีส้ม
สีส้มต่อไปสี แดง สีแดง เก่งมากครับ
สีแดง
สีแดง ต่อไปสี น้ำเงิน น้ำเงิน นี่สี
สีน้ำเงิน
น้ำเงินต่อไปสีเขียว
เขียว สีเขียว
สีเขียวต่อไปสี ชมพู ชมพู ถูกไหมเอ่ยถูกไหมเอ่ยสีชมพู นี่อันนี้สี
ชมพู
ชมพู ต่อไปสแตมป์นั่งดีๆก่อนครับต่อไปต่อไปต่อไปสีม่วง สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงเก่งมากครับสีอะไรนี่
สีนี้
สีอะไรครับ
สีม่วง
สีม่วงเก่งมากเลยต่อไปสี ดำ
สีดำ
สีดำอันนี้สี
สีดำ
เหลืออยู่กี่สีนี่เหลืออยู่กี่สี เหลืออยู่กี่สีครับ
ต่อไป
นับก่อนเหลืออยู่กี่สีนับ
1 2 3 3
เหลืออยู่3สี
3สี
เดี๋ยวคุณครูจะถามสแตมนะอันนี้สีอะไรครับ
สี
สีอะไร
สี
สีอะไร
สี สี
สีอะไรครับ
สี
สีเขียว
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 อันนี้สีอะไร
สีขาว
สีเทา
สีเทา
เก่งมากครับอันนี้สีอะไร
สีขาว
สีเทา
สีเทา
มีสีเทากี่สี
สีเทาสีเทา
สองสี
สองสี
มีสีเทาสองสีเก่งมากเลยครับเดี๋ยวคุณครู จะให้สแตม บอกสีคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ดูนะสแตมจะบอกถูกไหมเอ่ย สี
สีเทา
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 สีเทา สีอะไรครับ
สี
สีอะไรครับ
สี
สีอะไรครับ
สีเขียว
สีม่วง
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 สีเขียว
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 ชมพู
ชมพู
สีน้ำตาล
น้ำตาล
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีดำ
สีดำ
สีเขียว
ใช่ไหมเอ่ย
สีแดง
สีแดง
สีส้ม
อันไหนสีส้ม
สีส้ม
อันนี้หรือเปล่าสีส้ม
สูตรนี้
อ๋อสีส้มอันนี้
สีส้ม
สีส้มเก่งมากเลยต่อไปสี
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลืองเก่งมากเลยครับสแตมป์ตบมือให้ตัวเองหน่อย สำหรับวันนี้สแตมเรียนรู้เรื่องอะไรเรื่องสี
สี
สแตมเรียนรู้มีทั้งหมดกี่สีนี่อยู่ในมือครูมีทั้งหมดกี่สีนะ นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ฮะ
14
ใช่หรือเปล่า
14 2
นับใหม่
1
ช้าช้าช้า
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
กี่สีครับ
13
13 สี เมื่อกี้เราเรียนไปทั้งหมด13 สี เอาออกอันนึงปึ๊บเหลือ12 สี
12
เราเรียนไปทั้งหมดกี่สี 12 สี
12
12 สี เราจะมาทบทวน เรียนรู้เรื่องสีกันอีกรอบนึงนะครับ ว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง มีสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว
สีชมพู
ใช่หรือเปล่าเอ่ย สีอะไรครับ
สีฟ้า
สี
สีส้ม
สีส้ม สี
สีขาว
สีเทา
สีเทา
สแตมป์ครับ สแตมป์นั่งใหม่ครับ นั่งให้เรียบร้อย อันนี้สี
สีดำ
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 สีแดง สีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า สีอะไรครับ สี
สี
ชม
ชู
ชม
ส้ม
ชมพู
ส้ม
สีชมพู
พู
สีชมพู
สีผู้
สีชมพู อันนี้สีอะไรครับ
สีเงิน
สีเหลือง สี
สีม่วง
สีม่วง
11
สีอะไรครับ
11 สีเขียว
สีเขียว
12 สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
13 สีน้ำตาล
สีน้ำตาล เก่งมากเลยครับ สแตมป์ตบมือให้ตัวเองหน่อย สำหรับกิจกรรมวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
12
ขอบคุณครับ